สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ก็เก็บเสร็จแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง เห็ดป้าอรนะคะ ที่เก็บให้คุณ FC เห็นนะคะ ก็ได้2ถุงนะคะ2ถุงนี่ค่ะถุงหนึ่ง ป้าอรก็แกะลงกระมังแล้วนะคะ แช่น้ำก่อน เพื่อที่จะทำความสะอาดตีนเห็ดนะคะ ตีนเห็ดปวก นี่ค่ะ แกะออกจากถุงเลย ได้2ถุงเด้อค่ะเด้อ ใส่เวลาเก็บกับประมาณ3 ชั่วโมงพอละ เห็ดหมู่เดียวเด้อพ่อแม่น้องอยู่หม่องเดียว ป้าอรคิดว่า ยังเก็บบ่เบิดคิดว่ายังเก็บบ่เบิดเด้อค่ะเด้อเพราะว่าป้าอรกะ ได้เวลาจำกัดเวลาพ่อแม่พี่น้อง หลังจากแช่ตีนเห็ดแล้วล่ะกะ สิลงไปดำนาซะก่อนพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ แช่ตีนมันก่อนเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ แช่ตีนให้ดินละลายออกซะก่อนแล้วป้าอรก็สิมานั่งลูบออก นั่งลูบออกแล้วป้าอรก็สิมาแช่น้ำเกลืออีกทีหนึ่งเด้อค่ะเด้อ แช่น้ำเกลืออีกทีหนึ่ง เพื่อที่สิให้ดินออกเนาะค่ะเนาะ แต่ป้าอรลองเฮ็ดเบิ่งแล้วเด้อค่ะเด้อ แช่ไว้ประมาณ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง เราค่อยมาลูบเอาเนี่ยค่ะ มาค่อยลูบเอาพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยค่อยลูบเอา ค่อยลูบออกเนี่ยเนาะขี้ดินจากตีนเพิ่นนี่ ก็ถือว่าโอเคเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามันเป็นดินโพนพ่อแม่พี่น้องเห็ดปวก เป็นดินโพนเนาะค่ะเนาะเนี่ยถุงนี้ป้าอรยังบ่ทันได้ออกจากถุงเลย บ่ทันได้ออกจาก ถุงเลย เดี๋ยวลองเบิ่งสักก่อน ลองเบิ่งถุงหนึ่งก่อน ถ้าแม่นโอเคป้าอรก็สิเอาลงอีกพ่อแม่พี่น้องลงแช่น้ำ อาศัยว่ามันไวเนาะค่ะเนาะเฮาบ่ต้องมานั่งลอกตีนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ป้าอรก็บ่ค่อยมีเวลาพ่อแม่พี่น้องเวลาเยอะแยะที่จะทำงานพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นาก็ยังพันได้ดำอยู่ เดี๋ยวป้าอรสิลงไปดำนาก่อน เห็ดหมู่เดียวเด้อพ่อพี่น้อง มื้อนี้เก็บเห็ดยิ้วหม่องเดียวเด้อ ใช้เวลา3 ชั่วโมงนี่ เก็บเห็ดนี่ ตอนก็มานำมาแช่ก่อนนี่เพื่อที่สิลูบนี่ ตอนนี้พึ่งฮอดแต่เอาลง มันกะดินกับพันได้เปื่อยพ่อแม่พี่น้องนี่ ปะย่างกะจักชั่วโมง2 ชั่วโมงพ่อแม่พี่น้องลงไปดำนาซะก่อนจังสิขึ้นมาลูบพ่อแม่พี่น้อง ใช้เวลาให้มันเป็นประโยชน์พ่อแม่พี่น้องนี่ เห็นบ่นี่เกลี้ยงไม่ลอยเลยนี่ ขนาดว่า ป้าอรบ่ได้ จิ้มเอาหากเพิ่นได้นี่ ตัดจุดตัดจุดเอาเลยเก็บฟ้าวหลายพุ่นนะ หากเพิ่นก็บ่เอาเลยก็อย่า ปล่อยเสื้อไว้เพิ่นออกปีหน้าปีฮื้อพ่อแม่พี่น้องปองปาย เห็ดปวกจิกเด้อค่ะเด้อเห็ดปวกจิก เก็บได้2 ถุงวันนี้2 ถุงเต็มๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง นะ เดี๋ยววันนี้ป้าอรจะทำความสะอาดเองนะคะ ไม่ต้องลำบากย่าพาทำเนาะสงสารย่าพา นะคะพ่อแม่พี่น้อง สูตรป้าอรนี่ อันใดมันสิไว้ก็เฮ็ดเอาพ่อแม่พี่น้องณตอนนี้ขอเวลาลงไปดำนาก่อนพ่อแม่พี่น้องปองปายเอ้ย ก็ขอบคุณนะคะดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าอรด้วยเด้อกดเข้ามาดูป้าอรหน่อยเด้ออย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะพ่อแม่พี่น้องปองปาย จังหน่อยมันก็เบิดย่ามออกดอกเฮ็ดก็ได้ ออกก็ออกใส่กับอันย่ามดำหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยย่ามเฮ็ดเวียกเวียกก็หลายหลายหญ้าก็พันได้ตัดจากกันแท่หน้า เวียกป้าอรหลายคือหยังนี่พ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะค่อยๆลูบเอาจะเป็นสี่ละ ป้าอรก็จักแม่นเว้าอิหยังเว้ายาวเว้ายืดเนาะ คำใดที่ป้าอรเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ เว้าภาษาบ้านๆของป้าอรละภาษาของป้าอรเนี่ยละ เฮาบ่ได้ด่าบ่ได้ปล่อยผู้ใดก็ถือว่าโอเคเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ งานหลายอีหลีเวียกหลายอีหลี เป็นไปได้ก็อยากแยกล่าง ล่างนึงตัดหญ้าล่างนึงไปหาเห็ดปวกล่างนึงดำนาพ่อแม่พี่น้อง อันนี้กับป้าอรก็เว้าขำๆเด้อค่ะเด้อนิทานนิทานเว้านิทานนิทาน ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน เว้าหลายแห่งเลอะเลือน เจอกันคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง